อ่าสวัสดีครับ เอ่อวันนี้ได้ของมา เพิ่งสั่งมาใหม่นี่เป็น อ่า Doctor Jel คอลลาเจน Doctor C นะฮะ นี่สภาพกล่องเป็นอย่างนี้ เขาบอกว่าหนึ่งกล่องเนี้ยมีคอลลาเจนทั้งหมด หนึ่งแสนเลยนะมิลลิกรัมนะครับ ซึ่งคอลลาเจนหนึ่งแสนมิลลิกรัมเนี่ย มันก็ ประกอบไปด้วย หลายตัวนะครับเนี่ย สี่หมื่น สี่หมื่น หมื่นสามอะไรเงี้ย นะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันว่าข้างในมีอะไร แกะตรงนี้ปึ๊บ แกะยาก โอเคได้แล้ว เป็นอย่างนี้ ข้างใน อ๋อ มีสองกล่อง อ่า นี่ฮะ ก็คือหนึ่งกล่อง เป็นอย่างนี้ แล้วก็มีฝาปิด อืม เพราะนั้นเวลาที่เราจะกินเนี่ยเราก็ ฉีกตรงนี้ออก ตรงนี้ฉีกตรงนี้ออก เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้เดี๋ยวผมอ่านฉลากดูสิ โอ้ตัวเล็กมากเลย อันนี้คือห้าสิบกรัมนะฮะ หนึ่งกล่องมีสองกระปุกก็คือหนึ่งร้อยกรัมนะ เป็น Doctor C คอลลาเจนนะครับ ตัวคอลลาเจนก็ ช่วยดูแลเรื่องเส้นผมนะ ผิวพรรณ แล้วก็ พวกไขข้อนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขามีงานวิจัยนะว่าสามารถช่วยเรื่องไขข้อได้จากคอลลาเจน คือมันในนี้ประกอบด้วยคอลลาเจนหลายตัวนะเดี๋ยวผมอ่านดูสิ จะประกอบด้วย คอลลาเจนไตเปปไทด์คอลลาเจนไดเปปไทด์สารสกัดแซลมอน คอลลาเจนเปปไทด์คอลลาเจน type ทู แล้วก็ ยู ที เอ่อ ยู ซี ทู นะฮะอืม ไอ้สามตัวหลังเนี่ยช่วยเรื่องไขข้อนะ วันวันก่อนผม คุยกับเพื่อนเขาบอกว่า เขาชอบเตะบอลมากเลยแต่ว่าพออายุเยอะขึ้นแล้วอ่ะมันก็เตะไม่ไหวเพราะเขาปวดเข่านะเพราะนั้นเดี๋ยวจะ ส่ง อันนี้ไปให้เพื่อนกินดู เดี๋ยวเราลองมาแกะดูปุ๊บ อืม เป็นผงๆนะครับ น่าจะละลายง่าย เห็นไหม ปึ๊บ ผงๆอย่างนี้ เป็นผงๆ ก็วิธีกินก็แค่ผสมกับน้ำนะ โอ้ แต่ตอนนี้ผม ไม่มีช้อนนะสิ ทำไงดี อ่ะ ถ้า ถ้าเท เดี๋ยวลองเท เทดูนะ ปึ๊บ เอาล่ะ ประมาณนี้ ดูแล้วผงลักษณะนี้ละลายง่ายนะครับ น้ำที่ใช้เนี่ยก็ต้องเป็น น้ำธรรมดาเนี่ยนะ อย่าไปใส่น้ำร้อนนะ เดี๋ยวมันเสียสภาพความเป็นคอลลาเจน เราก็เขย่านะ จะเป็นน้ำชาก็ได้ น้ำผลไม้ก็ได้ น้ำเปล่าก็ได้นะครับ อุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำเย็นได้หมดเลย เดี๋ยวลองกินดูนะ อืม จืดๆ ไม่มีรสชาติ มีความเป็นฟองนิดหน่อย ทีแรกคาดหวังว่ามันจะมีความเหม็นคาวเนาะ ก็เห็นว่ามีแซลมอนอะไรอย่างนี้ แล้วปกติคอลลาเจนเนี่ย ส่วนใหญ่อะเขามักจะทำจากกระดูกปลานะ บางยี่ห้อที่สกัดมาไม่ดีก็จะมีกลิ่นคาวนะฮะ แต่ตัวนี้ไม่มีเลย ไม่มีรส มีกลิ่นนิดหน่อย แต่ไม่ใช่กลิ่นคาวนะ เป็นกลิ่นเหมือน เหมือนกลิ่น แป้งข้าวโพดนะ <laughs> คล้ายๆกลิ่นแป้งข้าวโพด อืม ไม่เชิง บอกไม่ถูก สาหร่าย เหมือนแนวแนวสาหร่ายนะฮะ ก็ เดี๋ยวลองกินดูนะครับ วันนี้ก็มาแกะกล่องให้ดูประมาณนั้นครับ